สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถอดรหัสกรรมครับวันนี้เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลา 11 โมงถึงเที่ยงครับคุณจะเจอกับรายการที่จะทำให้คุณนะครับหมดจากกรรมที่คุณสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติเช่นเคยครับออฟขออนุญาตย้ำอีกครั้งที่อาจารย์หม่อมได้พูดทุกๆ ครั้งว่าจริงๆแล้วกรรมที่คุณสร้างมานั้นมันไม่สามารถที่จะแก้ให้หายแล้วก็จางไปได้นะครับแต่เราสามารถที่จะทำให้ทุกอย่างกรรมที่เราสร้างมาในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินั้นมันคลี่คลายแล้วก็จางหายมันทุเลาลงได้นะครับคุณอยู่กับออฟภัทรพงษ์ทศไพรินครับ
สวัสดีค่ะ หญิงอภิสราค่ะ และเป็นประจำเลยนะคะ วันเสาร์นี้นะคะอาจารย์ที่จะมาคอยถอดรหัสกรรมให้กับคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
จะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ ขอต้อนรับเลยดีกว่านะคะ
นะฮะ
อาจารย์พรทิพย์จิตสัมผัสค่ะ หรืออาจารย์ยุ้มหยิมของเราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับนี่ฮะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แต่วันเสาร์เนี่ยเราจะบอกเลยว่าจะมีอาจารย์สลับหมุนเวียนกัน 2ท่านเป็นประจำนะฮะมีอาจารย์ยมยิ้มกับอาจารย์
ค่ะ ใช่แล้ว อาจารย์ฮั่นมาจองนะคะ
ฮั่นมาจองนะครับซึ่งอาจารย์ฮั่นนี้จะเป็นศาสตร์เกี่ยวกับศาสตร์จีน
สัตว์จีน
เอาเป็นว่าไม่เสียเวลาดีกว่าคุณผู้ชมครับตอนนี้กำลังเห็น SMS วิ่งพล่านแล้ว
วิ่งพรวดเลยนะคะ
<laughs> นะฮะไม่เสียเวลาคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าเราไม่ต้องทะเยอทะยานเท้าความกันมากนะครับเอาอาจารย์ครับขอ1
<laughs> ค่ะ
SMS ก่อนเลยครับคุณทัศนีครับ มุสิกเจริญครับพฤหัสเดือน8ปีมะแม่2498ครับ
จะถามว่า
จะถามเรื่องผลงานครับการ ผลงานชำนาญการพิเศษจะผ่านไหมฮะ
ค่ะสักครู่นะคะ
ครับผม
ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะสำเร็จหรือเปล่า
คุณจะไม่ลืมนะฮะตอนนี้คุณสามารถที่จะส่ง SMS ชื่อนามสกุลนะครับวันเดือนปีเกิดและก็ปีนักษัตริย์นะครับของคุณส่งมาที่ 4689000 นะฮะเพื่อที่จะให้อาจารย์หยุมหยิมนะครับได้ทายทำนายทายทักว่าสิ่งที่คุณเกิดขึ้นและทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จมันเกิดจากอะไรอาจารย์ยกชูไพ่ให้
ใช่แล้ว ค่ะ
อันนี้ขออนุญาตนะคะถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จค่ะแต่ว่าทีนี้
นิดนึง ครับผม
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าแก้ไขค่อนข้างหลายรอบ
ครับ อ๋อจะต้องมีการเยียวยาการแก้ไข
แก้ไขหลายๆรอบค่ะหลายๆครั้งค่ะก็คือว่าแต่ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จค่ะแต่ว่าหลายรอบนิดนึงนะอย่าเพิ่งใจเสียนะคะ
อ่ะฮะ ครับ สำเร็จนะฮะ ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับคนที่สองครับอาจารย์ครับคุณณัฐ
นะคะ ค่ะ ณัชชุดานะคะคำลือเกิดค่ะ
ครับ
เกิดวันศุกร์ที่ 8 มกราค่ะ 2514 ปีกุลค่ะ
ครับ
ค่ะจะถามว่า
อยากทราบเรื่องโชคค้าขายไม่ดีเลย เมื่อไหร่จะรวยถามถึงเรื่องการงานเรื่องคู่
อือฮึ
ขอดูชื่อนิดนึงค่ะ
มีกรรมอะไรแม่ผัว <laughs> โอ้โหยาวเลยนะคะแม่
ยาวเยอะมาก
เออ
ผัวทั้งที่เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเขาก็ชอบมายุ่งกับลูกลูกเขยลูกหมายถึงตัวผัวของ
ครับ ตัว
หนู
เขาอะไรอย่าง
ลูกเขาอะฮะ
พูดเรื่องคุณหฤทัยแล้วหรือเปล่าคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องภพชาติอันนี้ต้องขอ
เงี้ยค่ะ
อ๋อ
อนุญาตก่อนก็คือว่าจะต้องบอกก่อนว่า
ขออนุญาตนะคะคุณณัชชุดานะคะ
ครับ เอาว่าน่าจะอนุญาตเพราะว่าถ้าไม่อนุญาตไม่ส่ง
ของพี่เขาอันนี้
SMS มา
ค่ะ
อ่า
นะฮะ
ขอโทษค่ะพอดีว่าอันนี้
ครับผม
จะบอกนิดนึงว่าอันนี้เขาเป็นคนต่างชาติต่างแผ่นดินนะคะที่เข้ามาในประเทศไทย
ครับ
พอเวลาทำอะไรปุ๊บจะเป็นที่ปฏิเสธของทุกที่ทุกทางและทุกคน
ครับ
ขออนุญาตใช้คำนี้แล้วก็ทีนี้ที่เป็นห่วงคือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนต่างชาติถ้าเกิดเข้ามาไม่ได้ทำอะไรมันก็ไม่มีอะไรอะค่ะแต่ว่าทีนี้
อะฮะ
เข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในประเทศทีนี้ส่งผลเรื่องการงานการเงินคือหนูต้องบอกก่อนว่าชีวิตพี่เนี่ยจะต้องอยู่กับความกังวลใจเสมอ
ครับ
อืมค่ะ
เสมอ
อะฮะ
ขออนุญาตใช้คำนี้นะคะว่าจะต้องอยู่กับความกังวลใจเสมอๆคืออยู่แบบสบายใจไม่ได้ทำใจไปเลยทีนี้ถามว่าวิธีแก้ไขในส่วนที่เราเคยเป็นคนต่างชาติต่างแผ่นดินทำยังไงดีก็คืออยากจะขอให้พี่